ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวบ้านกรุ๊ปโอกันนะคะ คลิปนี้ขอนำเสนอของว่างของอร่อยจากทางเหนือค่ะ ข้าวนุกงาหรือข้าวปุกงานั่นเอง ใครไปเที่ยวแล้วห้ามพลาดนะคะ ของอร่อยแบบนี้ต้องหาทานกันให้ได้ค่ะ ข้าวปุกงาหรือข้าวนุกงาทำจากข้าวเหนียวนึ่งที่ตำด้วยครกกระเดื่อง และเอามาผสมกับงาขี้ม่อนที่คั่วโรยเกลือและตำไว้แล้วนะคะ เอามาคลุกเคล้าผสมกัน หลังจากนั้นก็นำข้าวเหนียวมาปั้นเป็นแผ่นกลมๆแบนๆ และเก็บตักไว้ทานกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาทานกันยังไงนะคะ เวลาเรามาทานนะคะ จะปิ้งบนเตาถ่านค่ะ จะได้หอมๆกลิ่นงาขี้ม่อนนะคะ งาขี้ม่อนนั้นมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปเซิร์ชหากันดูค่ะ และที่สำคัญเขาออกแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะคะ เฉพาะหน้าหนาวค่ะ พอดีที่บ้านไม่มีเตาถ่านค่ะ เลยเอามาเข้าเตาอบขนมปังแทนค่ะ พอดีคุณแม่กับคุณพ่อไปเชียงรายไปแม่สายกัน เสร็จแล้วท่านทั้งสองก็เลยเอามาฝากลูกๆหลานๆที่บ้านค่ะ เป็นของโปรดของบ้านกรุ๊ปโออีกหนึ่งอย่างนะคะ ไม่ได้ไปแม่สายไม่ได้เที่ยวเชียงราย แต่ก็ของกินมาถึงที่บ้านเลยจ้า หอมมากเลยค่ะ หอมหอมงา งาม่อนเขาเนี่ยจะหอมมากๆเลย เราจะต้องจี่นะคะ จี่ให้เขาแบบพอกรอบนอกนุ่มในนะคะ นี่ก็เดี๋ยวอีกพักหนึ่งก็จะได้แล้วค่ะ ตอนนี้ข้าวจี่งาหรือข้าวปุกงาก็ได้ที่แล้วนะคะ เอาแค่กรอบนอกนุ่มในพอค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ในถ้วยนี้คือน้ำอ้อยนะคะ ที่ผสมกับงาขี้ม่อนที่คั่วแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำอ้อยตัวนี้ค่ะ มาเทลงในแผ่นข้าวนุกงาของเรานะคะ เกลี่ยให้ทั่วๆแผ่นค่ะ แล้วเราก็จะม้วนเป็นแผ่นคล้ายๆกับโรตีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ เพื่อง่ายต่อการทานนั่นเองค่ะ หากใครจะทานเป็นแท่งก็ได้เลยนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ สำหรับเมนูนี้ รสชาติของเขาก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ หอมงาขี้ม่อนนะคะ รสชาติก็จะหวานเค็มมันอร่อยค่ะ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye.